เอาขึ้นมานะครับนี่
เยอะ
โอ้เฮ็ดจังไดเอานี่เบิ่งเบิ่งครับนั่นโอ้ปลานิลได้ปลานิลได้ปลานิลย่างแล้วเป้าเฮา
ปกติวันนี้มันบ่เข้า ปกติวันนี้มันบ่เข้าเลย
โอ้ปลานิลเขาเสือครับมื้อนี้เอาขึ้นมาย่างเอาขึ้นมาย่าง
เนี่ยตัวสิเฮ็ดวะ
มีจักอันนั่นใส่จักอันครับ ใส่สองอันเอง โอ้ เอาเป้าเฮา ไปแล้วไปแล้ว ถือถือ อันนั้นถือปลาคอใหญ่ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงเอาออกเดี๋ยวไปใส่
แบบนี้ครับนี่ถอดออกเป้า นี่ปลานิลตัวบักใหญ่หนึ่งอันนี้ปลาคอครับโอ้ คอใหญ่ครับนี่ เอาเอาเหยื่อหยังใส่ครับนี่
ตัวนั้นมันหล่อปลาดุก
เขา
เนื้อ
เนื้อเนื้อหมูเน่าบ่
เออเนื้อก็บ่เน่าแล้วมันเศร้ามันหลายก็เลย
อืม
เนื้อยังก็ได้พวกใส่ไก่ที่ตัวนัดสมัคร
เนื้อใส่ไว้ครับ ใส่ไก่พวกหยังทั้งหลาย
ใส่ไก่ต้องต้องมักแห้งปลาดุกเนาะ
อันนี้คือกันครับนี่ รอบแบบนี้นะครับอันนี้ถือปลานิลครับตัวบักใหญ่หนึ่งอืม
เอาอยู่ที่ปะนิน
เอาเอาเมื่อจุกบ้า
เอาเอาเอาเดี๋ยวไปใส่ไว้ไหมเนี่ยพาเอาเด้อนี่ไปแล้วได้พุ่น
อืม ไปเอามาเป้าเอาอย่างให้เลยลุงก่อไฟก่อไฟ ตกปลาบ่ได้กินเห็นบ่บัดนี้ปูมาได้เลยบัดนี้ปลาคอตัวบักใหญ่หนึ่ง อืม
หาทางมาใส่ไว้ได้เลยหาเด้อ
อืม ได้แล้วได้แล้ว อืมเอาเป้าหาครูใส่ เอาไปเบิ่งหมองใส่ครับบัดนี้อันนี้คือเอาขึ้นมาให้เบิ่งเฮ็ดจังไดใส่จังไดไปเบิ่งกัน เฮ็ดในห้วยหนองคลองบึ้งถือบ่ครับแบบนี้
โอ้ยไปย่างเลย
บ่เหลือเลยแม่นบ่
เออแต่พี่กับสับปะคอนี่บ่ลำบากเสียเด้
บ่
แต่ว่าคนหลงเข้าไป
กลหล่องแบบใด
นะคนหลงเขาลงลุงลุงเข้าไปแล้วก็เอา
เอาไปว่างไว้เลยแม่นบ่
กูยอมต้องบอกให้เอากูเฮ็ดให้อยู่
บ่
เฮ็ดให้จักสามอันนี่เด้อเพิ่นว่า เพิ่นสิไว้ไว้แต่ใส่เพิ่นสิไว้แต่ซักป้าสะหนอง
อืม ไว้ในหนองนี่ถือบ่เหลือเลยแม่นบ่
เอ้ยไปย่างพอๆไปย่างเลย
บ่ เฮ็ดแบบนี้แม่นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่
เฮ็ดแบบนี้
เหยื่อแบบนี้ครับนี่
บ่ลำบากใส่เหงื่อเลยเด้ มันใส่บ่พอ
ใส่ปลาคอนี่ขุดไปจังซี่แม่นบ่
บ่ลำบากใส่เหงื่อ
อืมขุดไปจังซี่ครับคล้ายๆกับใส่จันบ่นี่ครับ
เออแบบทางจันนั่นแหละ
อืม
แต่มันทำโมโหลันคือกันนะ
อืมอันนี้มันเข้าไปเลยเนาะ
โอ้ยของเอามีตัวมือเท่านี่เขาแต่สามตัวมันจะหล่นนี่วะ
บ่
มันใส่นักษาไหม
มันบ่ออกบ่หรือจั่งใด
บ่ถ้าเขาไปแล้วมีออกจะยกเบิ้งก็พอ
บ่
ถ้ายกเบิ้งแล้วก็ต้องเอา
คันบ่เอาออกแท้ๆ
เออ
อืมนี่ปกไว้ส่ำนี้แหละครับแม่นบ่นี่
เอาแค่นี้วะ
อืม ส่ำนี้เอง
จำอยู่แล้ว
นี่ปกไว้ส่ำนี้นะครับ
เอาอันนั้นให้เขาดีกันเท้าเด้อ
อืม หึ คันมีปลาคอนี่บ่เหลือเลยแม่นบ่
พอนี่แต่คนเขาไปสิบ่มีเหลือ
บ่อืม
แต่ก็ บ่มีอาจารย์บ่มีออกสมบ่ยกขึ้นเบิ่ง
ออกบ่ได้เลยแม่นบ่
ยกขึ้นเบิ่งแล้วก็ต้องเอาเป้าออก
อืมนี่ครับ
บ่ออกก็ยัง
ไปเบิ่งหม่องที่สองบัดนี้ เฮ็ดง่ายๆแบบนี้ครับอันนี้เฮ็ดเองแม่นบ่ครับนี่
นี่เราเสื่อมเด้
ได้แต่ต้นใหญ่ๆแล้วแบบนี้เนาะ
เออมีแต่ดุนเจ็ดกิโล
แต่ว่าเหยื่อนี่สำคัญนะครับเหยื่อนี่ต้องเป็นเนื้อเน่าๆไก่เน่าๆเด้ครับแม่นบ่
อ๋อตัวนี้บ่จำเป็นใส่ปลาคอ
ฮะ
ใส่ปลาคอบ่จำเป็นเหงื่อ
ใส่ปลาคอบ่จำเป็นต้องใส่เหยื่อ
เออพวกมันจะคือเขาให้
เหยื่อเด้เหยื่อนี่ไอ้ที่ใส่เหยื่อนี่คืออยากได้ปลาหยัง
ปลาดุกปลาดุกหยาบเขาให้มาเอาปลาดุกหยาบให้
อืมแต่ว่ามันบ่ถือกันบ่นี่
เขา
เอาวางไว้ซื่อๆแม่นบ่นั่น อืม วางไว้แล้วก็มัดไว้ครับ
อย่าให้มันถ่วมน้ำแล้วมันตาย
ต้องต้องให้มัน
ให้มันหวานจังหน่อย
ให้มันไอ้มีมีมีหม่องอากาศหายใจนำแม่นบ่
หายใจ
อืม นั่นแหละครับ วิธีใส่กับแบบนี้ครับ เมื่อกี้ก็คือแบบมันถือไปแล้วนะครับ อืม จะได้ล่ะ ปินปินขึ้นมาให้ดากมันถืออากาศจักหน่อยหนึงขึ้นมาหายใจนะครับเนาะ เรียบร้อยครับบัดนี้ มายามเบิ่งมื้อใดบัดนี้
ทุกมือย่ำเช้า
ยามมื้อเช้า
ย่ำได้ก็ได้ย่ำได้ก็ได้
คันใส่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงยาม
ย่ำมืดมือก็ได้จะมีประคอเขาอยู่มืดมือ
อ๋อเฮาสิรู้จะได้ว่ามันถือคือบ่
มันสามันทนน้ำล้างมันติเปียก มันบ่แห้ง
อืม
แต่ล้างแห้งบ่ถือ
บ่หลังแห้งบ่ถือก
แต่ล้างดำๆมีโอกาสถือ
นะ
นี่มันข้างโค้งนี่นะ
อืม
แต่มันแห้งนี่มันจะบ่มันจะบ่ถือแต่มันเปียกมันจะมีโอกาสถือมันจะดี
อืม มันสิดิ้นแม่นบ่
เออดีมันก็
อ่าโอเคครับกับแบบนี้เลยครับนี่หากินปลาคอดับเหนียวเพิ่นว่าแบบนี้
เออแต่ในห้อง
<laughs> โอเคครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ